AML Box สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กับเลื่อยวงเดือนรุ่นใหม่ล่าสัตว์ของ STANLEY FATMAX คือรุ่น SBC ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนที่ใช้ใบเลื่อยขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร หรือว่า เจ็ดกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ใช้มอเตอร์ไร้แปรงถ่านให้ความเร็วรอบสูงสุด ในการหมุนใบเลื่อยอยู่ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แล้วตอนหยุด มันจะมีเบรกไฟฟ้าด้วยเพื่อความปลอดภัยทำให้ใบเลื่อยเนี่ยหยุดทันทีที่เราปล่อยนิ้วออกจากไก ความเร็วที่ ห้าพัน รอบต่อนาที เป็นความเร็วที่กำลังดี โดยประมาณนะครับสำหรับเลื่อยวงเดือนตัดไม้ที่มีใบเลื่อยขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ย กำลังพอดีกินเลยว่างั้นเถอะ ตัดไม้เนื้อแข็งได้ ตัดไม้เนื้ออ่อนได้ อันดับแรกมาดูที่การตัด ตรง ศูนย์องศาผม ปรับใบเลื่อยให้กินลึกสุดเท่าที่เลื่อยตัวนี้มันจะทำได้ละ มาดูกันว่า SBC ห้าห้าศูนย์ ตัวเนี้ยมันจะตัดที่ศูนย์องศาได้ลึกสุดกี่มิลลิเมตร ไปลุย ดูกัน ได้ ราวๆ เท่าไหร่เนี่ย หกสิบสี่ หกสิบห้า มิลลิเมตร ตัดได้ลึกมากเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราลองมาตัดที่ bevel cut สี่สิบห้า องศากัน ได้ ได้ราวๆ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ไม่สิ สี่สิบห้า อ่า ได้ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ถือว่า bevel cut ได้ลึกพอตัวเลย อื่นๆ อ่า อื่นๆก็คือ ตัวนี้ upper guard ตัวเนี้ย หนาบึกเลยนะ หนาปึกเลย แล้วก็ตรงนี้ มีช่อง สำหรับต่อเครื่องดูดฝุ่น เป็น Airlock ใช้ได้ทั้งเครื่องดูดฝุ่นของ STANLEY เอง หรือจะใช้กับเครื่องดูดฝุ่นของ DeWalt ที่เป็น Airlock ได้พอดีเลยนะครับ ปลายสายมันจะเป็น Airlock แบบนี้ เอาลงไปก่อน เราสามารถ ต่อเข้ากับช่องคายขี้เลื่อยของ เลื่อย ห้าห้าศูนย์ ได้เลยใส่แล้วก็บิดล็อก แค่นี้อยู่แล้วใช้งานได้เลย คราวนี้มาดูเรื่องการคายขี้เลื่อยกัน เมื่อต่อกับเครื่องดูดฝุ่น รอบแรกผมจะ ยังไม่เปิดเครื่องดูดฝุ่นมาดู ผมเลือกตัดเป็นไม้แดงเนาะจะได้เห็น ฝุ่นขี้เลื่อยผงไม้ชัดๆอ่ะ ยังไม่เปิดเครื่องดูดฝุ่นเนาะ สังเกตนะตรงช่องคายขี้เลื่อย ฝุ่นเยอะมากฝุ่นไม้สีแดงๆเนี่ยชัดเจนอ่ะอีกทีนึง ตลบอบอวนเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดูดฝุ่นกัน สังเกตตรงช่องคายขี้เลื่อยนะครับโอเคแหละมันยังไม่ได้ดูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปริมาณฝุ่นที่หลุดออกมาเนี่ยก็ก็ลดลงพอสมควรเนาะมาดูอีกรอบหนึ่ง ถือว่าตัวระบบคายฝุ่นเนี่ยออกแบบมาใช้ได้ดีพอสมควรสำหรับเลื่อยวงเดือน จะเอาดูดดีกว่านี้คงต้องไป track saw แท้ๆแล้ว แบตเตอรี่ที่ใช้อ่าตัวนี้ เป็น STANLEY FATMAX วี สองสิบ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ต้องใช้ของ STANLEY FATMAX เท่านั้นไม่สามารถใช้กับ STANLEY สิบแปด โวลต์รุ่นเก่าได้ไม่สามารถใช้กับแบตเตอรี่ของ DeWalt ได้บอกไว้ก่อนอันนี้หลายคนถามเนาะ แต่ว่าแบตเตอรี่ของ STANLEY เนี่ยราคาไม่ค่อยสูงนะครับคุ้มค่าที่จะเปิดไลน์เนาะ มาดูอื่นๆเดี๋ยวขอถอดแบตเตอรี่ก่อนเพื่อความปลอดภัย plate ตรงนี้อ่าดู plate ตรงเนี้ยเป็นโลหะหนาปึกเลยนะ แข็งมากแล้วก็มีความหนาเห็นไหมเห็นสันมันครับ ด้านข้างมีสเกล บอกระยะ ตรงนี้เป็น ตัวไกด์นำตัด มีสอง mark เนาะ mark สำหรับตัดที่ศูนย์องศาก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ mark สำหรับเอียงใบสี่สิบห้าองศาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ การปรับ bevel cut เอียงใบได้ตั้งแต่ศูนย์ ถึงห้าสิบหกองศา bevel cut หรือว่าตัดแบบเอียงใบได้สะดวกสบายแล้วก็แม่นยำ มาดูตรงนี้อีก ครั้ง ตรงเนี้ยเป็นปั๊มนูนเลยนะครับ STANLEY FATMAX แล้วก็ Brushless ก็คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หล่อมาก อื่นๆก็วัสดุเนี่ย อ่ะให้ดู ส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับ เป็นพลาสติกที่หนาแล้วก็มีความเหนียวนะ เอาเล็บจิกดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่พลาสติกแบบที่มันจะ กรอบๆแกรบๆอะเนาะส่วนสีดำพวกเนี้ยก็จะเป็นอ่ะให้ดูใกล้ๆ พวกกลิปมือจับพวกเนี้ยก็จะเป็นยางนิ่มๆ แล้วก็มีลายกันลื่นด้วยนะเผื่อเวลาเราเหงื่อออกอะไรประมาณนั้นนะครับ สวิตช์มีสองชั้นเนาะมีตัวข้างบนนี้ เห็นไหม ข้างบนนี้ แล้วก็ไกสวิตช์ข้างล่าง เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ก่อน อ่าถ้าเรากด ไกสวิตช์เลย ไม่ได้นะครับ มันจะล็อกอยู่ ต้องกดตัวนี้ตัว safety switch ด้วย แล้วก็ กดไก เลื่อยถึงจะทำงาน อันนี้เป็นระบบ safety ที่เขาออกแบบมาดีมาก ไม่สามารถ lock on หรือว่าล็อกค้างได้นะครับ ตัวนี้เขาเน้นความปลอดภัยก็คือ เวลาใช้งานเนี่ยต้องกดนิ้วค้างไว้เสมอเมื่อ ปล่อยนิ้วออกจากไกสวิตช์ เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีด้วยระบบระบบเบรกไฟฟ้า ใครที่ กำลังอยากได้เลื่อยวงเดือน เจ็ด นิ้วไว้ใช้ ทั้งระดับ ดี ไอ วาย หรือระดับมืออาชีพ STANLEY FATMAX SBC ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า ตัวเครื่องมันเนี่ย บึกบึนแข็งแรงแน่นปึก แล้วก็ รอบต่างๆกำลังต่างๆมัน มันพอดีมากนะครับสำหรับการใช้งานระดับมืออาชีพได้เลย รวมถึง แบตเตอรี่ STANLEY FATMAX ตอนเนี้ย มันไม่ได้มีแค่เลื่อยตัวนี้ตัวเดียวเนาะที่ใช้มันยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกเยอะแยะนะครับที่ STANLEY FATMAX เขาออกมาได้น่าใช้มาก แล้วก็ราคาที่เอื้อมถึงได้ไม่ยาก อย่างตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องมีคนถามราคา เอ่อก็ต้องบอกเหมือนทุกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้ขายเนาะผมเป็น user review ใครสนใจเดี๋ยวผมให้ลิงก์ร้านตัวแทนจำหน่ายไว้ในคำบรรยาย แล้วก็ช่องคอมเมนต์ของวิดีโอแล้วกัน จบเนาะอ่าและอีกนิดนึงมาดูรอยตัด เห็นรอยตัดไหม เนี่ย รอยตัดที่ได้จากใบเลื่อย ยี่สิบสี่ ทีที่ติดมากับมัน เนียนกริบเลยนะ อันนี้ไม้เนื้อแข็ง แล้วก็อย่างวิดีโอที่แล้วเนาะที่ผมลองตัดทะลุตะปูในเนื้อไม้ ใครยังไม่ได้ดูก็คลิกที่มุมขวาบนของจอได้เลย เดี๋ยวมันจะพาไปวิดีโอนั้นนะครับ โอเค วันนี้ AML Box ก็จบเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage AML Box ด้วยเด้อ